หรือนี่จะเป็น Toyota Camry Generation ใหม่ คาดว่าได้เครื่อง 2.2 Turbo 265 แรงม้า 420 นิวตันเมตรด้วยครับทุกคน เนื่องจากไม่กี่วันก่อนได้มีศิลปินดิจิตอลได้ทำการออกแบบใหม่เลยนะครับของ Toyota Camry โดยอ้างอิงจากดีไซน์ใหม่ของเจ้าตัว Toyota Crown Sport Concept ที่เพิ่งเปิดโฉมออกมาก่อนหน้านี้ ถ้ามาแนวนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยเด็ดดุแบบขายดิบขายดีแน่นอนครับ ถ้าดูดีๆ กระจังหน้าและฝากระโปรงมีความคล้ายคลึงของเดิมรุ่นเดิมปัจจุบันนี้มากเลยครับ ไฟหน้าถูกปรับใหม่ใหม่ทั้งหมด อันนี้คือยกเซตเลยครับ รูปทรงเป็นแนวยาวแบ่งเป็น 2 ชิ้นเนาะ ด้านบนก็จะเป็นไฟที่เป็น Daytime Running Light ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟ LED แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ที่เป็นรูปตัว C อยู่ 4 ชิ้น บอกได้เลยว่าเท่สุดๆเลยครับ ชุดแต่งข้างซ้ายและข้างขวาจะเป็นช่องลม แล้วก็มีลูกเล่นที่เป็นหยัก 2 ชิ้นด้วยครับ รวมๆแล้วรถคันนี้ดูหรูหราแล้วก็ดูแพงมากๆเลยจริงๆ ในส่วนของด้านท้ายดูรวมๆแล้วอาจจะดูเรียบๆเหมือนกัน แต่โดดเด่นด้วยไฟท้ายที่เป็น LED แบบจัดเต็ม เพราะไฟท้ายเขามันยาวติดกันทั้งสองฝั่งเลยครับทุกคน รูปทรงเรียวยาว ด้านในจะมีไฟเป็น LED สีแดงอยู่ และในส่วนของทั้งแถบด้านหลังเป็นสีดำด้วย โอ้โห มันเท่และก็ดุจริงๆเลยครับ ส่วนต่อไปคือสปอยเลอร์หลังมีการออกแบบที่คล้ายกับรุ่นปัจจุบันครับ ถัดลงมามีเส้นสายที่เว้าลงไปทำให้รถดูมีอะไรมากขึ้น ในส่วนของชุดแต่งด้านท้ายก็เป็นสีดำเรียบๆไม่มีอะไรมากนัก คาดการณ์ว่าจะถูกเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ที่เป็น 4 สูบเทอร์โบ 2.4 ลิตร แบบใหม่นะครับ แล้วก็ให้กำลังสูงสุดถึง 265 แรงม้า แรงบิดมากถึง 420 นิวตันเมตร และเจ้าตัว Toyota Camry Generation ถัดไปนะครับ คาดว่าจะถูกเปิดตัวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งอาจจะมีการปรับโมเดลใหม่ในปี 2024 หรือ 2025 ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะเพื่อนๆ แต่บอกได้เลยว่าถ้ามาแบบนี้สวยจัดแบบสวยมากๆเลยครับ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ถ้ามาแนวนี้โฉมนี้สวยหรือเปล่าครับ ชอบกันหรือเปล่า สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับ Toyota Camry Generation ใหม่ล่าสุดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ